สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดปลาไหลนะครับเด้อ หมู่เอามาจากโคราช สองตัวบักใหญ่เลยนี่ สิผัดเผ็ดปลาไหลจักหน่อยมื้อนี้ เอาล้างก่อน ล้างเลย
เอาตะไคร้หูดเมือก
ตะไคร้หูดเมือกมันออกก่อนเนาะ เอาตะไคร้หูดเมือกมัน
แล้วก็เฮ็ดแล้วค่อยล้างเกลืออีกทีหนึ่ง
หูดเมือกออก
แล้วก็หั่นก่อน
หูดเมือกออกนะครับเนาะ หูดเมือกเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวล้างเกลือ
เดี๋ยวค่อยล้างก็ได้จ้ะ หั่นก่อนก็เอาเกลือล้างทีหลังก็ได้
เอาใส่บ่
เออจ้ะ
หั่นก่อนเนาะ
หั่นแล้วก็ค่อยล้างเกลือหลายๆ รอบ
เอาหั่นก่อนก็หั่น
เอากะละมังออกจากหน้ากล้อง
ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ หั่นชิ้นใหญ่หน่อย เพราะว่าหยัง เพราะว่าเดี๋ยวสิเละ
เพิ่นสิผัดเผ็ดปลาไหลเด้อจ้ะมื้อนี้
ปลาไหลเพิ่นดักมาจากพุ้นละ โคราชละ หมู่เพิ่นเอามา สดๆ เลยนี่
หมอแขกว่าจะมาให้ มีไผมาก็เลยเนาะ บ่ได้หาพร้อม บ่ได้ยาก วันนี้ก็พ้อช่องน้องนะจ๊ะ น้องนะจ๊ะคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้นิกรสิพาผัดปลาไหล ผัดเผ็ดปลาไหลจ้ะ หมู่เพิ่นเอามาจากโคราชเอามาให้จ้ะ
ขอโทษขออภัยด้วยครับที่ได้เห็น
อากาศร้อนร้อนจ้ะ วันนี้คือฝนสิตกนี่ เอาอยู่หมดมื้อในสระบุรีนี่จ้ะ ร้อนคัก ดึกๆ ยามมื้อเช้ามันสิเย็นๆ กับคลิปของน้องก็จั่งซี้แหละจ้ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดกินแบบบ้านๆ นี่จ้ะ ค่ะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้น้องแหน่เด้อจ้าเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์จ้ะ แข็งบ่พี่ นี่จ้ะ แล้วก็ล้างเกลือจ้ะ นี่ แม่ค้าเขาเฮ็ดง่ายๆ เนาะ เสาะชั่วชั่วชั่ว
ว้าย นกหยังมาฮ้องอยู่จัง
มันฮ้องซุมื้อนกนี่ มันมีสองโต นี่นกปากแหลมๆ นกหยัง นกหยัง
หมื่น
จ่อมีด เอามือสับสันมีดแม่ว่า
มันมื่น มื่น มื่นกันมันมือตัวเอง เอา ตรงนั้นนี่ได้
โอ้ย สับเนี่ยก็ได้ สับดีๆ <laughs> หัวปลาหัวเดียวสับบ่ได้ก็จักสิว่าจั่งใด เป็นกุ๊กได้จั่งใด เออ มันแม่นต้มเป็ดปลาไหลแล้วล่ะสิเด้
เอา
เอาพุ่น เอาลงไปหม่องท่อน้ำ มันจะเอาไปล้างบัด <laughs> เอาเกลือ เดี๋ยวสิเปิดน้ำเพิ่มอีกจ้ะ หันไป อันนี้ เอานี่ล้างออก พี่พุ่น เอาตะพุ่นมาตะมีฮู มันจั่งล้างง่ายก่อน
นะ
พุ่น เอาล้างใส่ตะมีฮูลงท่อเลยนะ เอาตั้งหม่องท่อน่ะ เออ จ้ะ ปลุกเกลือนะ ปลาไหลนี่ค่อนข้างสิเมือกหลายนะจ๊ะเนาะ อ่ะ
ลงท่อ เดี๋ยวก่อน ลงท่อด้วยครับ ลงท่อ
หม่องนี้ก็ลงผักไปจะถอนไปหมดแล้ว <laughs> เฮ็ดหลังบ้านคือเก่านะคะ
เกลือมาเกลือ เอาใส่ได้หลายนะ ข้าว
จ้ะ
ข้าว ล้างเกลือดี
เมือกมันหลาย ปลาไหลต้องล้างดีๆ มันจึงบ่คาวเนาะ
นี่ก็
ว่าหันก็เอาตะไคร้รูดเมือก แต่ก็ยังหลายอยู่
นี่ปลาไหลนาเด้อ นี่ปลาไหลนา
จ้ะ
ก็ไปดักมาได้
นี่จ้ะ เดี๋ยวต้องค่อยเบิ่งต่อตอนผัดเนาะจ้ะเนาะ ใส่อีกรอบนึงว่าพี่
โอ้โห ว้าย
เออ เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยหยิบ ซาวอีกรอบจ้ะ หลายๆ รอบสิบ่ได้คาว ยกมือเบิ่งบาด
นี่
นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยทาเบิ่งตอนผัดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนี่ก่อนสิผัด
มาครับ พ่อแม่พี่น้อง มาผัดปลาไหลกัน ผัดเผ็ดปลาไหลครับ
นี่เนาะ เครื่องนี่ละจ้ะ นี่นะ
เนี่ย เครื่องก็มีกระชาย ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน พริกหยวก แล้วก็ไอ้
ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่า แล้วก็ไอ้เขือพวง
จะเอา
พริกแกง
ขั่วพริกแกงมาบาด
เอาพริกแกง
ขั่วพริกแกง
ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงให้มันหอมหน่อยกัน
ผ่อนไฟลงเลยก็ได้ ขั่ว
พริกแกง ลวนมันหอมหน่อย
น้ำมันหน่อยเลยละ
มันหอมจังหน่อย ใส่น้ำมันจังหน่อย นี่หน่อยโพด เอา
อ่ะ คั่วไปอีกหน่อยนึง เออ หน้ากุ๊ก
ใส่
บ่ค่อยได้ไปเฮ็ดสดๆ ให้เบิ่งนะ
หอม
นี่ละจ้ะ เอานี่ หอมยัง เติมไฟบัด
หอม เติมไฟขึ้นมา เอาปลาไหลลงไปผัดเลยครับ นี่ ลงไปผัดเลยปลาไหล ลงไปผัด ผัดใส่เขาน้ำมันนิดหน่อย
สิจามแล้วเด้อบาด
เริ่ม <laughs> ได้กลิ่นได้หอม ผัดให้มันเข้าเครื่องแกงสักนิดหน่อย
จ้ะ คั่วให้มันหอมจักหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาน้ำลงไปก็ได้พี่ เดี๋ยว
ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เอาใส่น้ำสักหน่อยก่อน ใส่น้ำสักหน่อย
เขือพวงลง
เขือเฟือง
เขือ
เขือพวง เขือพวง
เอาลงเลยจ้ะ
เบิดเลยเนาะ
เออ หมดแล้วแหละ
เอา
เอานี่ลง อันนี้ไว้ทีหลังกันนี่ เอาพริกลงเลยก็ได้ เดี๋ยวนี้ทีหลัง
พริก โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย ขี้ซ้าย
พริกลง พริกหยวก
คนถนัดซ้ายเด้อจ้าเด้อ
พริกหยวกลงไป ใบมะกรูดลงไป กระชาย เอาใส่เบิดนี่แหละ พริกไทยอ่อนพร้อม เหลือแต่ไอ้ใบยี่หร่าไว้ก็พอแล้ว
เอาคนจ้า เดี๋ยวปลาสิเละ
นี่แหละ สมุนไพร สมุนไพร
โอ้ย น้องสิจามด้วยว่ะ บอกไปนี่ อาจ้ะ โอ้ สีงามเนาะ คนดีๆ ทั้งพี่ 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 สีน่ากินจ้ะ กุ๊กในเด้อ กุ๊กใน มีหยังติอีกบ่ กุ๊กใน <laughs> ว่าก่อนผัดปลาดุกว่าบ่ใส่หยัง บ่ใส่ใบโหระพา
เชฟในใช่ไหม เชฟใน
เชฟใน งวดก่อนน่ะ ลืมเด้อจ้า ลืมฮอดใบยี่หร่า <laughs> บ่ใส่จักใบ ลืม เอาน้ำเหยาะอีกเนี่ย พออีกหน่อยนึง แห้งไป
เฮ็ดกินบ้านๆ เด้อครับเด้อ เฮ็ดกินบ้านๆ
น้ำเหยาะ น้ำเหยาะ น้ำมาเหยาะ ผักมันได้สุก ได้ปรุงรส
เอาใส่น้ำสักหน่อย
ใส่ไปอีกเติบหนึ่งแหละ
หลายโพดมั้ง
ไม่ ผักมันได้สุก
เอา
เอาเครื่องมาปรุงเลย
ใส่เลยละ ผงนัว อันดับแรก <laughs> เอาผงนัวใส่ให้มันพอประมาณ
อ่ะ คนจะคน คนก่อน เพราะว่าใส่เกลือไปแล้ว บ่ฮู้ว่ามันรสใด
เริ่มมีกลิ่นแล้วครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว
เชฟในเบิ่งอยู่กับงวดนี้คือสิใส่ครบอยู่เลยเนี่ยเนาะ ผัดปลาไหลอ่ะ
อันนี้ผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ด
สิผัดแต่ปลาไหลล้วนๆ บ่ได้เด้อจ้าเด้อ เพราะว่า
สองตัว
ปลามันน้อย
สองตัวบ่น้อยเด้อ ก็เกือบโล
เพราะว่าหั่นที่จริงอยากผัดล้วนๆ บ่ต้องใส่บักเขือพวงจังซี้นะ ซิมเบิ่ง พอน้ำสุกไปเลยนะ
เดี๋ยวอีกสักหน่อย ยังบ่ เนื้อปลายังบ่สุกดี
น้ำย้อนอีกมันสิไหม้
โอ้ย เบิ่งไปหยังน้ำ
เออ เอาเคลียร์ไว้ จะคนมันสิเละ คนหยังคักแท้ <laughs> กุ๊กนี่ก็คนคัก <laughs> เอาข้างๆ มันลงในมะเขือพวงนะ มันสิเละ
หน่วยมะเขือพวงยังบ่สุกอยู่ ย่านมันเละ
ปลาสิเละ บ่ได้ย่านมะเขือพวงสิเละ
มันยังบ่สุก ใส่น้ำตาลจักหน่อย น้ำตาลทรายมา
เข้ม เดี๋ยว เข้มบ่
บ่เข้มดอก ก็ต้องใส่น้อย
ๆ รสชาติพอดียัง
รสชาติพอดีแล้ว น้ำตาลทรายลงน้อยๆ ให้มันออกรสหวานน้อยๆ ครับพี่น้อง สิเข้มอย่างเดียวมันก็แบบด้านๆ เข้มด้านๆ น้ำปลาบ่ใส่เลย พอดีพอดี เดี๋ยวใกล้สิสุก ชิมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เบิ่งหน้ากุ๊กเด้อจ้ะเด้อ <laughs> หัวล้านเหลี่ยมแมบๆ มาหันมายิ้มมือนะ <laughs> ปกติปลาไหลมันจะไปซื้อเขาเซาะ เขาสับให้ บัดนี้ที่นี่เขามาให้สับเอง
นี่ก็คือมาเป็นๆ เลยครับเด้อ เขาแบบ
หามาเป็นๆ
หามาเป็นๆ เลย ก็ดักมา ชิมสักหน่อยกัน
ว่าตัว
ขอไป
สูตรโพด ปลาสุกยัง
เอา เดี๋ยวใส่ยีราเลย นี่ แจ๋ว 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 แจ๋ว
สิบ่ได้ตักให้เบิ่งดอก เอา
ใส่ยีรา ใส่ยีรา นี่ ยีรานะ นี่ก็ตลาดบ่มีขายเลยครับเด้อ
ใส่หมดนะ ใส่หมดเลย
เดี๋ยวคนก่อน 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 ตลาดบ่มีขาย มันต้องมาเอาอยู่บ้านเอง บ้านน้องชาย
ตลาดใหญ่น่ะมีหมดเนี่ย มีแต่ตลาดน้อยก็บ่มี
น้องชายปลูกไว้
ของเฮามันคือบ่งามเด้อ
เดี๋ยวใส่อันนี้ เด็ดมาแล้วก็ใส่เบิดเลย หยุดไปข้างหลังบ่
เนี่ย ดำ
ๆ เดี๋ยวนะ ใส่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ นี่ โอ้ย หอม ฉุน แซ่บขนาดเลยประเทศนี้
ปิดเตาแล้วเด้อ
เอา
ผักสิสุก มันฮ้อนอยู่ คนไปได้
โอเคเลย สุดยอดเลย โอ้ย แน่นอนครับนี่ คนหลายมันสิเละ เอา สุกพอดีแล้ว
จานเปเฮามั่ง จานเปงามมาตัก จานเปสีชมพู
จานเปบ่
อ่ะ เปสีชมพู สีชมพูน่ะ บ่แม่นน่ะ ขาว ขาวปั๊มอยู่นั่นจ้ะ โอเค นั่นนะ
เอาสีขาว สีชมพูอยู่ สีชมพูตัวนี้ เอานี่
เอาลงมาตัก
เดี๋ยว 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 เอาเคลียร์พื้นที่ก่อน พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เต็มจานไงกันเนาะ
สองตัวบ่แม่นน้อย เกือบโลเลยครับ ตัวใหญ่ ตัวมันใหญ่เลย ใส่ผักผสมผสานไปนำกันหลาย โกโก้เลย เอาใส่เต็มถาดนี่แหละ
ตักหมดแล้วน่ะ หมดบ่
หมดอยู่ ค่อยๆ หมดอยู่
อู้ย ได้บ่แม่นน้อยๆ เด้อจ้ะ ปูนจานบักใหญ่หนึ่ง ตอนปลาก็อยากแล่นออก <laughs> กาพี่เด้อ บ่หันว่าสิบ่ ว่าสิเอาถาดอะเนาะ แต่เบิ่งย่านมันอันนั้น ย่านมันน้อย นี่จ้ะ พี่
เอาแค่นี้ละ
โต๊ะเขาสะอาดอยู่แล้ว อ่ะ มันยกเบิ่งจ้ะ อ่ะ โอ้ย งาม
นี่
สีสันเป็นตาแซ่บ
พ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวน้องถ่ายรูปแป๊บ
มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ผัดเผ็ดปลาไหล
อ่ะ ทีนี้
ปลาไหลสดๆ ผัดสด
ๆ จ้ะ
ผัดเผ็ดปลาไหลครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะกินข้าวครับ มา พ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเด้อครับเด้อ